ครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ฟาร์มของ คุณแม่แก้ว
ค่ะ
นะครับ ฟาร์มของคุณแม่แก้วอยู่ที่
บ้านบ่อแก้ว
ตำบล บ้านวอแก้ว
ค่ะ
ตำบลวอแก้วเนาะแล้วก็อำเภอห้างฉัตร
ค่ะ ใช่
ครับ จังหวัดลำปางนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น ถือว่าเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดไข่นะเป็นเป็ดไข่
ค่ะ
CB Super อันนี้ก็ถ้าจะไม่ผิดเอามาช่วงประมาณวันที่ 8 เมษาเนาะ
ค่ะ
8 เมษาปีที่แล้ว
8 เมษาปีที่แล้ว
ครับ ตอนนี้ เอาปีกว่าละ
ได้ปีกว่า
14 เดือน ประมาณ 14 เดือน
ปีกับ4 เดือน
ครับปี ครับ ปีกับ 2 เดือน ถ้าเมษาตอนนี้มิถุนาเนาะ
เออ อ่ะ
ก็ 14 เดือน ปีกับ 2 เดือนครับ
ปีกับ2 เดือน
ครับครับ ก็ตอนนี้ผลผลิตไข่ ตอนนี้วันหนึ่งได้กี่แผงนะครับแม่
วันหนึ่งได้ เออ สิบสิบใส่14แผง
อ๋อ14แผง
13แผงครึ่งเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ต่อวัน
ครับ
บางครั้งก็14บางครั้งก็13
ครับครับ ก็ถ้า13แผงครึ่งก็ประมาณ405ฟอง
ค่ะ
405ฟองตอนนี้เป็ดเราเหลือประมาณกี่ตัวนะครับแม่
ประมาณ480ตัว
ครับ เห็นว่ามีหมาเข้าไปช่วงหนึ่งนะ
เออหมามันตอนแรกมันไอประตูมันเตี้ยไง
ครับครับ
ประตูมันเตี้ยแล้วก็หมามันก็กระโดดเข้ามา
ครับก็หมากัดไปตายไปหลายตัว
ประมาณ 10 กว่าตัว20 กว่าตัวด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ ครับครับก็ตีว่าเหลือสักประมาณ480
ค่ะ
เนาะก็ผลผลิตตอนนี้ก็ ถ้า13แผงครึ่งก็จะอยู่ประมาณ83-84%ครับไข่ต่อวันก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ <coughs> เรื่อง อาหารเนี่ยให้อาหารวันหนึ่งกี่กระสอบนะครับ
สองกระสอบครึ่งต่อวัน
สองกระสอบครึ่ง
สองกระสอบครึ่งต่อวัน
นะครับ อืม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 
เช้ากระสอบหนึ่งกลางวันครึ่ง
ครับ อ่าอ่าอา
แล้วก็ตอนเย็นก็กระสอบหนึ่ง
อ๋อแบ่งเป็นสามมื้อเนาะเทสามมื้อ
ค่ะแบ่งเป็นสามมื้อ
ครับครับ ก็โรงเรือนลักษณะโรงเรือนก็จะแบ่งเป็นสามโซนเนาะสามส่วน
สอง สามโซน
ก็จะมีห้องไข่นะครับฝั่งนี้ห้องไข่
ห้องไข่แล้วห้องอาหาร
ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็ข้างหลังนั้นก็จะเปิดเป็นให้เขาเอาไปกินน้ำ
เป็นห้องน้ำ
เนาะข้างนอกแต่ว่าไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อย
ก็ครับกักบริเวณให้เป็นระเบียงน้ำข้างนอก
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันแฉะชื้นแฉะโอเคครับน้ำก็เปลี่ยนน้ำวันหนึ่งกี่รอบครับแม่
ค่ะ แต่น้ำวันสามสี่รอบมัน
อ๋อให้มันใสสะอาดตลอดทั้งวันเนาะ
ให้มันใสอยู่
ใช่ก็สุขภาพมันก็จะดีไม่ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ครับครับอืมอืม
แต่ที่เหลือมันเนี่ยมันไม่เคยตายไม่เคยเป็นอะไรเลย
อ่าถือว่าสุขภาพดี
ค่ะที่มันเหลื อยู่นี่นะ
ครับครับครับถ้าหมาไม่กัดก็น่าจะ
เออ ถ้าหมาไม่กัดก็คงเต็มร้อยแหละ
ฮะ ใช่ใช่ใช่อ๋อดีดีดี
ถ้าหมาไม่กัดนะมันเต็มร้อยแหละ
อืมอืม
ทำทางแปลงทางให้มันลงสระมันไม่ลงมันไม่ยอมลง
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
แต่มันไม่ยอมลงก็เลยทำอย่างเงี้ยให้
ถูกต้องและดีแล้วที่มันไม่ลงเพราะว่า ถ้าลงสระเนี่ยมันจะควบคุมเรื่องสุขภาพไม่ได้
เออ
น้ำจะเสียแล้วก็ เป็ดมันจะป่วยง่าย
ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายเยอะแล้วก็กินเยอะไข่น้อย ก็ถ้าเกิดว่าเราจำกัดพื้นที่แล้วก็แบ่ง
แบ่งโซนให้มัน
โซนกินน้ำเป็นกินอาหารให้มันเป็นสัดเป็นส่วน ก็จะดีกว่าคือเราอย่างน้อยก็คือเรื่องน้ำเนี่ยเราควบคุมได้
ค่ะ
ว่าเป็นน้ำที่สะอาดแน่นอน
ค่ะ
เราจะ ให้วิตามินหรือให้อะไรแล้วก็ทำได้ ครับแล้วก็ ตรงกินอาหารกับน้ำเนี่ยก็ให้มันใกล้กันเพราะว่าเวลาเขากินอาหารแล้วก็เดินไปกินน้ำอะไรเงี้ย
มันก็ต้องเดินไปกินน้ำ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันก็จะติดคออะไรเงี้ยเนาะซึ่งถูกต้องดีดีมากๆเลย
น้ำก็กินน้ำประปานะ
อ๋อใช่นะปะปะ
เอา น้ำประปาลงมาให้
ครับครับโอ้ดีมากมาก
<laughs> เวลาล้างคอกก็ต้องเอาน้ำตรงเนี้ยล้าง
อ๋อครับครับเป็นน้ำบ่อมาล้างคอกเนาะแต่ว่าน้ำ
น้ำบ่อน้ำสระมาล้าง
น้ำให้เป็ดกินเนี่ยเป็นน้ำประปาเลย
ค่ะน้ำประปามีก๊อก
อ๋อ
มาเป็นแท้งแท้งอยู่ข้างใน
อ๋อ ครับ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  <laughs> ดีดีดีกันนะ
<laughs>
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าถ้าโดยทั่วไปถ้าเกิด เป็นฟาร์มที่เขาทีทน้ำเองเขาใส่คลอรีนถ้าเกิดคลอรีนเข้มข้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการกิน
ค่ะ ใช่
ได้เหมือนกันแต่ว่าของเราเนี่ยกว่า ประปาจะมาเนี่ยคือคลอรีนมันก็จะระเหยไปละซึ่งก็สัตว์เลี้ยงก็กินได้ ไม่มีปัญหา
ค่าน้ำประปาเดือนหนึ่งก็พันกว่าบาทแล้วนะทั้งบ้านทั้งบ้านทั้งฟาร์มเป็ดเนี่ย
ครับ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 
เป็นพันกว่าบาทแล้วนะ
ก็ความจริงก็ถ้าเกิดว่ามีบาดาลก็น้ำบาดาลก็ใช้ได้
ค่ะ ใช่
ครับครับ
แต่น้ำตรงนี้อะเราก็กลัวมันไม่สะอาดไง
ใช่ใช่ถ้าเป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมี
น้ำบ่อน้ำสระ เออ ไม่รู้ว่ามันจะมีสารพิษอะไร
ถ้าจุลินทรีย์ตัวไม่ดีปะปนอยู่มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพเป็ดหรือสัตว์เลี้ยงของเราได้ซึ่งบางทีก็เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
เออใช่ ใช่ ใช่ ก็
<laughs> ป้องกันไว้ดีกว่า
ไอ้ที่เขามาดูไอ้มาดูงานมาดูอะไรเขามาดูเขาบอกว่าเอ๊ะฟาร์มมันทำไมไม่แฉะ
อ่า อ่าอ่า
เออเขาว่าฟาร์มข้างในเนี่ยมันไม่แฉะ
ใช่ การจัดการเราถูกต้องนะถ้าจัดการดีมันก็จะแห้ง
เออ
มันจะไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะไม่มีแมงวันถ้าเกิดว่ามันชื้นเนี่ย มันมีกลิ่นแล้วแมงวันก็จะมา
ค่ะ
อันนี้ก็คือแมงวันมาตามกลิ่น ถ้าแห้งก็ไม่มีปัญหาเลยเรื่องแมลงวัน
เนี่ยมันแห้งมันไม่แฉะเลย
ใช่
ปกติมันน่าจะแฉะนะเนาะ
ใช่เพราะเป็ดมันขี้เปียกนะ
ใช่
ขี้เหลวไม่เหมือนไก่
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่า หนึ่งก็คือถ้าเลี้ยงแน่นมันก็จะแฉะ อันนี้คือถ้าเราเลี้ยงแบบในพื้นที่ที่เหมาะสมถ้ากว้างเกินไปก็ไม่ดีมันเดินเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เหมาะสมมันก็จะแห้งพอดีคือมันแห้งอัตโนมัติของมันเลย แล้วก็โรงเรือนแล้วก็จะเห็นว่าเป็น ตะแกรงลวดอากาศถ่ายเทได้ดีเนาะมันก็จะ
ค่ะ
รู้สึกไม่มีแอมโมเนียอะไรเลยเนาะ
ไม่มีเลย
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยแล้วเป็ดเราก็จะ
<laughs>
อยู่แบบสบาย
ค่ะ
อยู่แบบสบาย เขาก็เหมือนเราอะเนาะยิ่งเขาอยู่กับพื้นใกล้ๆพื้นเลยบางทีมันแสบตาแสบอะไร
อืมถ้ามันแฉะมันก็นอนก็ไม่สบายตัวอืม
อืมอืม ใช่ไม่สบายตัวอึดอัดแล้วเราจะถ้ามันเครียดเนี่ย มันก็พัวพันไปถึงฮอร์โมนเรื่องการให้ไข่ นั่นแหละก็คือเขา เหมือนไม่สบายอ่ะไม่สบายตัวมันก็จะไม่ค่อยไข่
ไอ ช่วงก่อนๆเนาะไอ้น้องบ่าว มันจะตัดหญ้าตัดอะไรมาให้มันกลัวเป็ดเราบอกว่ากลัวเป็ดมันเครียดไง
อ่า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 
เออกลัวมันเครียดไปตัดหญ้าตัดอะไรมาให้มันกินให้มัน
ครับ
เลาะเล็มเอา
อ่าอ่าได้อันนั้นก็ดีเหมือนกันได้เหมือนกันแต่ว่าอาหารเราให้เท่าเดิม
อืม นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นแค่เอามากินเป็น snack เป็นของเล่น
ค่ะ
<laughs> จะแก้เครียด
<laughs> แก้เครียดมัน
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะว่าทำไมไม่เปิดเพลงให้มันฟัง <laughs> โอ้
อ่า
ถ้าเปิดเพลงก็ยิ่งไปใหญ่เลย
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ไอ้ไอ้เนี่ยเราโละออกไหมโละแล้วก็เอามาใหม่
อ่า ครับ
แม่ก็ว่าก็ยังไม่สมควรจะโละอยู่นะ
ใช่ใช่อุ้ย80เนี่ยไม่น้อยแปดสิบกว่าด้วยตอนเนี้ย
เออ เออ
คือความจริงเนี่ย วงรอบการให้ไข่ของเป็ดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราดูแลดีอ่ะมันจะไข่ยาวเป็ดของเราในเกือบ2 ปี
เกือบ2ปี
นะอย่าง22เดือนอ่ะมีหลายๆฟาร์มที่เลี้ยงถึง22เดือนแล้วค่อยปลด
อืม
ที่ปลดก็คือเปลือกเริ่มบางละ ก็คือเอาไปดองไม่ได้แต่ขายไข่สดได้อยู่ ทีเนี้ยช่วงที่มีปัญหาก็คือช่วงมีนาเมษาพฤษภามันร้อนเนี่ย
มันร้อน
มันกินได้น้อยมันไข่น้อยราคาก็อืดถ้าบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะราคาก็ไม่ดีด้วย
ใช่
ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราอ่ะที่จริงเราแบกรับภาระช่วงนั้น แต่ช่วงที่เราได้เราก็ควรที่จะต้องได้
ใช่ ค่ะ
ทีเนี้ย พอเนี่ยปลายหน้าฝนหน้าหนาวเข้าไปหน้าหนาวจะดีมาก
หน้าหนาวดี
ใช่แล้วทีเนี้ย ผมก็คุยกับทางคุณหมวยนะว่าเราจะปลดวางแผนปลดเนี่ยเดือนกุมภาคือ22เดือน เดือนกุมภาเราค่อยปลดเพราะว่าเดี๋ยวมีนาเดี๋ยวจะร้อนอีกแล้วเราปลดตอนนั้นแต่ว่า เราก็ต้องมีฝูงทดแทนก็คือเพื่อให้มีไข่หล่อเลี้ยงลูกค้าตลอดต่อเนื่อง ก็คือต้องเข้าก่อน6เดือนก่อนปลด เป็นฝูงที่สองอย่างน้อยก็คือต้องมีสองเรือนโรงเรือนที่ หมุนกัน ก็คือหมายความว่าถ้านับถอยหลังกุมภามาก็จะเป็นเดือนสิงหา ก็เข้าเพิ่มถ้าเกิดว่าโรงเรือนยังไม่ทันก็อาจจะเป็น กันยาตุลาก็ได้แต่ว่าเพื่อให้มันมีไข่ พอสำหรับลูกค้าไม่งั้นมันหายไปเลยลูกค้าก็จะไปหาเจ้าอื่นเหมือนกัน
แต่ทุกวันเนี้ยที่เขตห้างฉัตรเนี่ย แม่คิดว่าคงจะมีของแม่คนเดียว
ครับครับอ่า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 
ถ้าไปส่งที่โรงพยาบาล
ครับครับครับ
พวกหมอเขาจะกินกันตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
ชอบไปวันอาทิตย์ละครั้ง
ครับครับ
จะไปที่โรงพยาบาลอาทิตย์
ตอนนี้ขายแผงเท่าไหร่นะแม่
แผง150ราคาส่ง
ร้อยร้อยห้าสิบ
150ราคาส่ง
อ่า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  ฟองละ5 บาทแหละ
ค่ะ
อืมอืมอืมก็ก็
ที่เขาขายกินกันในหมู่บ้านเราก็5 บาท
อ่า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 แสดงว่าคนแถวนี้ก็รู้จักละ
เออ รู้จักกันละ
ใช่ใช่ใช่
แต่นี่ก็เขาก็โทรมานะ
อืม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 
ในเขตห้างฉัตรเนี่ยเขาก็โทรมาให้ไปส่ง
ครับ ครับครับ
เอาไปทีก็30-40แผงไม่หมด
อ๋อ ขอเบอร์โทรได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะ
เบอร์โทรอะไรนะครับ
084 006 8253
084 006 8253
ค่ะ
ครับครับคุณแม่
แม่แก้ว
แม่แก้วครับแม่แก้วก็ท่านใดที่ อยู่ในพื้นที่อำเภอ
ค่ะ
ห้างฉัตรแล้วก็ใกล้เคียงก็สนใจ อยากได้ไข่ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ที่แม่แก้วได้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอ รบกวนคุณแม่ <laughs> เท่านี้ก่อน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับก็มาชมฟาร์มแล้วก็มาติดตามดูสุขภาพด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเผื่อมีอะไรที่เราจะได้ช่วยเหลือหรือแนะนำได้อะไรเงี้ยนะครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ